ดู intro ครับนี่ key E minor เริ่มต้นด้วยสาย 4 ช่องที่ 9 ครับเราสไลด์ถึงช่องที่ 9 สาย 3 ช่อง 7 ซ้ำหนึ่งครั้ง hammer on มา 9 แล้วก็ push off กลับมาช่อง 7 สาย 4 ช่องที่ 9 ลงมาสาย 3 ช่องที่ 7 จากนั้น ชุดที่ 2 ก็จะเป็นสไลด์มาช่องที่ 9 เหมือนเดิมของสาย 4 ลงมาสาย 3 ช่องที่ 7 hammer on มา 9 สาย 2 ช่องที่ 7 hammer on มาถึงช่องที่ 10สาย 3 ช่องที่ 9พอช่วงที่เรามาลงสาย 3 ช่องที่ 9 ตรงนี้ จะมีการใช้คันโยก ตบลงไป 4 ชุด 1 2 3 ประมาณนี้ครับให้มันสูงขึ้นนิดนึง จากนั้นชุดต่อมาสาย 3 ช่องที่ 16สาย 2 ช่องที่ 15อีกซ้ำหนึ่งครั้ง hammer on มา 17 push off กลับมาช่องที่ 5สาย 3 ช่องที่ 16 ลงมาสาย 2 ช่องที่ 15จากนั้นขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 16 2 ที่ 15มาสาย 3 ช่องที่ 16 push off มาช่องที่ 14 16 4กลับมาช่อง 6 เหมือนเดิมจากนั้นถอยมาช่องที่ 2 สาย 3 ดัน 2 ครั้ง คลายลงมาแล้ว push off สาย 4 ช่องที่ 2ประมาณนี้ จากนั้นมาใส่ 5 ช่องที่ 7 4 ช่อง 6 ขึ้นมาใส่ 5 ช่องที่ 7 ครั้ง ลงมาสาย 4 ช่องที่ 6 hammer on มา 7 3 ช่องที่ 4 hammer on มา 7 สาย 4 ช่องที่ 7ลงมาสาย 2 ช่องที่ 10 ดัน สองครั้ง คลายลงมาแล้ว push off มาช่องที่ 8 มาช่องที่ 10 ก่อนมา 8 ซ้ำหนึ่งครั้ง hammer on มา 10แล้ว 10ก็ push off มา 8 สาย 3 ช่องที่ 9 2 ช่องที่ 8 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 9 ครั้ง 7อีกซ้ำหนึ่งครั้ง hammer on มา 9 ลงคัสบัตแล้ว 10 ปลา 8 3
องตายร้อยที
เป็นต้นโซโล่กลางครับคล้ายๆกับตอน intro แต่ว่ามีเพิ่มตัวโน้ตเข้ามา เริ่มต้นด้วยสาย3ช่องที่9ครับ push off มา7สาย4ช่องที่9ลงไปสาย3ช่องที่7ดีดซ้ำหนึ่งครั้ง hammer on มา9 push off มาช่องที่7ขึ้นมาสาย4ช่องที่9สาย3ช่องที่7จากนั้นเราก็สไลด์มาช่องที่9ของสาย4 3ช่องที่7 9ลงมาสาย2ช่องที่7 hammer on มา10แล้วมาคาสาย3ช่องที่9ไว้ครับ เหมือนเดิมโทรแล้วเราก็กดคันโยกไป4ครั้ง1 2 3 4ต่อชุดต่อมาก็จะเป็น17 push off มา15ของสาย2มาถึงช่องที่12ได้เลยครับ17ก่อน17 15 12 15เดี๋ยวซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มาช่องที่17 push off ช่องที่15 3ช่องที่16สาย2ช่องที่15จากนั้นก็สไลด์มาสาย3ช่องที่16 2ที่15 7สาย3ช่องที่16 push off มา14จากนั้นก็มาดันสาย3ช่องที่16นะดันเสียงเก่ง ดันค่อนข้างเยอะ แล้วคลายลงมาช่องที่16จากนั้นถอยมาช่อง ที่2สาย3นะครับ ช่องที่2สาย3สไลด์มา4 2ช่องที่3ขึ้นมาสาย3ช่องที่4ถอยหลังช่องที่2 push off มาสาย3เปล่า4ช่องที่2 push off มาเป็นสาย4เปล่า แล้วก็มาช่องที่2จากนั้นก็จะมาเด็ดดีดโน้ตคู่สาย5ช่องที่7 2ครั้ง4ช่องที่6 2ครั้ง7ลงมาสาย3ช่องที่4 hammer on มา7สาย4ช่องที่9ช่องที่7จากนั้นชุดต่อมาสาย2ช่องที่10สไลด์มา2 1ช่องที่10 2ช่องที่2สไลด์ถอยหลังช่องที่10 push off มา8 3ช่องที่9ลงมาสาย2ช่องที่8อีกซ้ำหนึ่งครั้ง hammer on มา10 8 มา 10แล้วก็จากนั้น10 push off มา8 3ช่องที่9 2ช่องที่8 3ช่องที่9 7 9คันโยกกี่ครั้ง ตอนจบนะครับจะมีท่อนผิดปกติตรงนี้เองครับ การใส่2ช่อง10 2ครั้งพาลงมา8 10 2ช่องที่8 7 3ช่องที่9 7 9 2ช่องที่7 3ช่องที่7แล้วมาช่องที่9 1ครั้ง นอกนั้นก็เหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับ